สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกันล้มตรงรุ่นนะครับ จะเป็นกันล้มตรงรุ่นของ Triumph bonneville T หนึ่งร้อย นะครับ T หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ Street Twin แล้วก็ Triumph Bobber นะครับ งานจะทำสีดำมาให้นะครับ จะเป็นกันล้มงานตรงรุ่นสามารถเอาไปติดตั้งกับตัวรถได้เลยนะครับ วัสดุค่อนข้างจะหนานะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ สามารถเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นที่จับไฟสปอตไลท์ได้นะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ ลองมาดูงานใกล้ๆกันนะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ